ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผม อยู่ผมในรายการManYouGamer Channel ครับเช่นเคยเช่นเดิมเพิ่มเติมคือ skin เปลี่ยนนะครับโอเค นะจ๊ะ
เฮ้ย
วันนี้เราเป็นในวิน10KG
ฟัง
Channel มาแล้วครับบ้างนะครับ วันนี้ แต่ตอนนี้เข้าเกมหรือยัง
เป็น หาอยู่
ยังไม่เข้าเกมเลยครับ MCPE Master มันเข้าเกม ของคนอื่นไม่ได้เลยครับ มัน จอยห้องคนอื่นไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
งั้นก็ออกสินะครับ ไม่เล่นเป็นเวนสิบแล้ว <laughs> เปลี่ยนก่อน
ใช้ BlockLauncher นะ
ไอ้จะแผงเอาออกดีกว่า กลัวอะไร
เฮ้ยฝนตกฝนตก ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เวนซอมบี้ครับอุ้ยใจเย็นครับนี่
รอก่อนนะครับ
มาเล่นกับพี่ มันเร็วไปอีกพันปีน้อง ไข่ไก่เราก็ยังไม่ได้เลยนะ
เรียนจบนะเพื่อน
เดี๋ยวKG ยังไม่มาเลย ปีไหนมันจะมา
เปิดไม่เชื่อมยัง
ทีหลังถ่าย
เปิดไม่เชื่อมยัง
เปิดแล้ว
เปิดแล้วไม่ได้กูก็ออก
ที่หาย
ผิดทาง เอาผิด
เดี๋ยวเราจะต้องไปในที่ ไม่ต้องไปก็ได้ เดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันนะ part นี้
ไม่เห็นนั่นแหละ
เอา ทำเลยจ้า ทำอีกแล้ว ไปแล้วไง KG Channel KG Channel KG Channel เดี๋ยวก่อน เน็ตติดสัญญาณติดทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยว ทำไมไม่เห็นเลยหรือเป็นเพราะ BlockLauncher อาจจะใช่ก็เป็นได้นะครับ
เดี๋ยวลองลบไอ้อันนี้ออกก่อนไอ้ MCPE
ไม่ต้อง เข้าตัวเกมก่อนตัวเกมนะจ๊ะแต่เข้าตัวเกมมันดีกว่านะครับ เอาชีวิตรอดของเราโอเคเข้ามา เห็นยัง
ไปแล้วไป
โอเค
แต่ครูมาเกิดอยู่บนหลังคาบ้านเหมือนเดิม
ทำไมล่ะ
นี่ไง อยู่ข้างบนเนี่ย
ไหนอ่ะไปทำไม
ไม่รู้ว่ามัน ตอนที่บินไงเอ้า
เอา
เดี๋ยวเอาของมาเก็บก่อน
มา โอเค ไปเราไป ลงเหมืองกัน
เอาของมาเก็บก่อน แอปเปิลเนี่ยเอาเก็บไว้ดีกว่า
เดี๋ยว
ถัง
ทำที่ขุดไปเยอะๆก็น่าจะดีอยู่นะ
น้ำ อยู่
เอาที่ขุดไปสัก5 อัน โอเค
หาแบบรัวๆ
แบบรัวๆเลยทีเดียวนะครับจังหวะนี้ โอ้สเต็ปการพูดก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะเนาะ จะแปลกๆไปหน่อยนะ
มีกล่องเพิ่มมาใหม่ด้วยเหรอ
นี่สิ
เดี๋ยวเอาเหล็กทำที่ขุด
เดี๋ยวเราไปดูฟาร์มไก่อัตโนมัติของเรากันก่อนนะ แหลกมากครับโอ้โหโอ้โหวิ่งมานี่ถึงกับ โอ้ย frame rate ตกกันเลยทีเดียว โอ้โหแหลกแบบ หน่วงๆเลยครับมันไม่รู้สึกถึงอาการหน่วงนะ โอ้ยไก่ยืน ไก่ยืนกินมาให้แหลกรู้ไหม
อืม
นี่วิ่งก็ขึ้นไปข้างบนนะมันแหลกมาก โอเค
อืม
ไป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 วิ่งไปวิ่งไปบ้านก่อน ไปบ้านน่าจะลื่นนะ
ลื่นอยู่ลื่นอยู่
โหมาได้ครึ่งทางก็ลื่นแล้ว อยู่ฟาร์มไก่นี่แบบโคตรแหลกนะ เดี๋ยวเราไปดูฟาร์มไก่กันหนึ่งของเรา ฟาร์มไข่ไก่อัตโนมัติของเรานะ
ไหน ไม่ได้มาเล่นนานเดี๋ยวต้องไปดูหน่อย
ก็ ยังไม่มี ไข่เลย KG เร็วดิ KG ไปเอาอาหารนู่นฟาร์มไก่อัตโนมัตินู่นไปเดินแหลกไปนู่น
อืม
ไปเอาอาหารไป
ทางนี้ใช่ไหม
ใช่ นั่นคือผลผลิตของเรานี่นั่นแหละเดินไปรู้สึกถึงการหน่วงยัง
เริ่มแล้ว เริ่มละ
นั่นแหละ ฝนตกแล้วมันเป็นอะไรที่โคตรแหลกนะ
แน่นแล้ว
แล้วนอนไม่ได้ด้วย โอ้ย ฝนวีน เดี๋ยว
มีฟาร์มไก่เกียร์อันเดียว
สอง อีกอันหนึ่งเป็น เขาเรียกว่าอะไร ติดแขนขยับกันเลย อันหนึ่งเป็นฟาร์มไข่ไก่ อยู่ตรงนี้เอ้าไปเด้อทำอะไรครับ
เดี๋ยวขึ้นมาดูข้างบน
ฉลาด
มึงอ่ะเดี๋ยวกูกระโดดไปตายแน่
อ๋อไม่ตายไม่ตายลองกระโดดดู
เดี๋ยวกินอาหาร
ไม่ตายมันลดไปประมาณ3หัวใจ เดี๋ยวโอ้ยลืมเอา map ไปไว้กับ KG ครับไม่เป็นไรครับ
อือ
เดี๋ยว episode หน้าครับ map
กูลดมา5เว้ยกูกระโดดด้วย
ดีดี เป็นไงมีไข่ไก่เยอะแยะ อย่าบอกว่าทุบคมไหม
ไม่ได้ทุบ
เก็บมา ไปหาลงเหมืองกันดีกว่าไป
อาการเริ่มมาแล้วกู
การแหลกรู้ได้
ไม่ใช่แหลกฮะเกี่ยวตัวกูนี่แหละ ไม่อยากจะพูด
เดี๋ยวอันนี้เป็นน้ำเราจะขุดทะลุทะลวงโลกไปตรงไหนดีเนาะ ตรงนี้เลยแล้วกัน
เมื่อกี้เสียงอะไรวืบตึงตึง
ไม่รู้ช่างมัน มา เคจีคนละช่อง
ไปใช่แล้ว
โอเค เอาอาหารมาแล้วใช่ไหม
เอามา
มาหมดนั่นแหละ แต่มันก็ผลิตเรื่อยๆ ฟาร์มไก่โอ้โหทำทีเดียวคุ้มนะกับคุ้มนะครับ ยอดมากนะ คือของดีเราบอกเลยนะเผื่อขุดไปเจอเพชรโอ้โห อิจฉาเลยทีเดียวนะครับ ทุบดิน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  ดินเวน
ยึบ ยึบ ยึ ขุดไปข้างๆเลยดีกว่าเผื่อเจออะไรดีเนาะ
Shovel เอ้ย gravel อ้าวเจอถ่านเจอของดีแล้วสิ
แมนยูได้เอาไฟมาไหม
เอามา
คบเพลิงเอามากี่อัน
63ทำไมไม่เอามา
เอามาอยู่12
เอา
เพราะมันเหลือจากไอ้ตอนเอาของไปตกลาวาไง
อ๋อ มีเหลือด้วย
<laughs>
โอ้ทำไมมันกดช้าจังเนาะ ไอ้บ้า
มีดินข้างล่างอีกด้วยนะ
เดี๋ยวปิดกราฟิกโหมดให้หมดโอ้ย render distance จะเปิดทำไมเนี่ยปิดให้หมด เหลือไว้แค่ไอ้แขนขยับนี้อย่างเดียวก็พอเนอะ ก็น่าจะลื่นอยู่ map นี้เป็น map ที่โคตรลาแหละ
อ้าวทานบัดดี้ขุดหินตรงนี้กัน
เอามันมาจากไหนวะเนี่ย
นี่ทาง
โอเคโอเค
ไม่ได้เอาบันไดมา ไม่เป็นไร
นี่ที่ขึ้นของเรา
Crafting table
Gravel เหรอ gravel เลย ได้ gravel ใช่ไหมได้ gravel ใช่ไหม
เอ้า
ได้ gravel ใช่ไหม
จะขึ้นก็ไม่ได้ขึ้น
ต้องขึ้นแล้วไปรูเดียวกันนี่แหละมา
หินครับ
ดินก็ขุดเอาเองนะจ๊ะ เฮ้ยระวังลาวานะ จริงๆเดี๋ยวทำที่ระวังก่อน โอเค
<laughs>
ระวังลาวา ขุดไป2บล็อก ขุดไปขุดไปถ้าตกลาวานี่เฮอ GG ครับ
พูดเกมเลย
RIP กันเลยทีเดียว
เนี่ยเลเวลแมนยูไม่เข้าตัวเนี่ย
ช่างมัน
จริงๆมันเหมือนแมงหวี่เลย
ช่างมัน
<laughs> วันนี้จะอัดกันยาวๆนะฮะ
โอเค
อัด20 นาทีเลย
เดี๋ยวทีนี้คุณ KG Channel ไม่ต้องอัดยาวครับ
ทำไม
แต่ผมจะบอกนะให้ปรับ frame rate ขึ้นหน่อย bitrate นั่นแหละ ให้ปรับสักจากตอนนี้เท่าไหร่นะ
ตอนนี้2
โอ้ป
โอ้โหพังพอดี
รับสัก4แล้วกัน แต่ว่าอัดสักกี่นาทีก็แล้วแต่นะ แต่ว่าปรับสัก4แล้วกันเพราะว่าดูคลิปแล้วแม่งกระตุกทั้งคลิป คลิปมันลื่นนะครับแต่ไอเนี้ย
<laughs>
frame rate แม่ง drop ครับแบบ ดูไปดูมาเอ้าเน็ตกูแรงอยู่นี่หว่าทำไมมันสะดุดวะ งงแป๊บ ถ้าคุณใช้ Wi-Fi นี่ก็ยังสะดุดอยู่นะ คือแบบงงแป๊บเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะขุดกันไปยาวๆ ขุดกันไปถึง bedrock นะครับแล้วเราก็จะตามหาเพชรกัน part นี้ต้องเจอเพชรนะครับ ไม่รู้ว่ายังไงก็ต้องเจอนะ โอเค ตามหาเพชร
เฮ้ย redstone
ขุดมาขุดมาอันนั้นเป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ของ เอาชีวิตรอด
เน่ดีเกือบ
เสริม เอา bedrock ละ เดี๋ยวขุดทาง
กำลังจะบอกเลยว่าเกือบจะถึง bedrock ละ
มันถึงแล้วแหละ เราจะขุดฐานกันก่อนเนาะ โอเคฐานไม่ต้องการอะไรมากมายครับ เอาแค่สว่างในนี้ก็พอ โอเคหลังจากนี้เราก็ขุดขึ้นไปสักนิดสักหน่อยเนาะ สักนิดสักหน่อยประมาณนี้โอเคแล้วเราก็จะขุด ยาวเพื่อตามหาเพชรกันเลยนะครับ
ไปคนละทางไหม
ไปคนละทางก็ได้
เดี๋ยวไปเอาถ่านก่อนดีกว่า
ถ้าเจอเพชรเราจะได้ทำ pickaxe เพชรนะครับ ขุดพังไปแล้วครับ1อันจังหวะนี้ แล้วผมขอปรับอันนี้ให้มันใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่ามันเล็กเกินนะจ๊ะ
เอามาอยู่หน้าเป็นเหล็ก เรามาอยู่หน้า3อันเป็นเหล็ก ใช้ไปแล้ว1กับ2
แล้วแต่
เอาไหม เอาไม้ธรรมดาตีทำไมเนี่ย
ปึ๊บปั๊บ อาดับกับกึบ
อ้าวได้ฟิน
แล้วก็จะไป เดี๋ยวจะพาไปทัวร์ Nether โอ้โห Nether ทำแบบ อย่างดีอยู่เนาะ รู้สึกว่าที่ cast ของเรานี้จะเริ่มอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ เมื่อคืนนี้แม่งนั่ง cast อยู่ในห้องโห
ทำไม
เย็นสบาย แต่วันนี้แม่งร้อนชิบไก่เลยชิบไก่เลย โอ้ iron นี่ เจอแบบรัวๆนะจ๊ะ
ว้าวเจอถ่าน
iron นะครับหรือเหล็กของเรานั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวทำการขุดกันไปยาวๆนะครับ โอเค
ไป
แล้วขุดตกปลาเผื่อจะเจอเพชรโอ้ redstone
ถ่านเดี๋ยวขุดไว้ดีกว่า
redstone redstone สวัสดีครับ redstone มี2จุดเฮ้ยเดี๋ยว ดูแป๊บตกลาวาไป โอเคไม่มีลาวานะ โอเคไม่
โอ้ถ่านเยอะอยู่เว้ย
redstone เยอะกว่าเว้ย
<laughs>
redstone ขุดทีนี่แบบโอ้โห
เลดโตนอยู่ในตัวมี10อัน
เป็นกลาง เดี๋ยวละดินมาอยู่แล้วเนี่ย เราจะต้องหาภารกิจของเราคือหาเพชรครับวันนี้ สามารถแนะนำ quest กันมาได้นะ
แมนแล้วนะจ๊ะ
ถ้า quest ไหนถูกเรียก quest ไหนถูกใจก็จะ ทำให้นะครับ อ้าวชิบหายแล้ว นะจ๊ะโอเค ไม่ได้เป็นอะไร อ้าวสูงขึ้นมาหน่อยเผื่อจะเจอเพชร ต้องดูดีๆครับสังเกตดีๆครับ
แมนแล้วนะจ๊ะ เมื่อกี้เสียงอะไรวะแอะ
ไม่รู้โอ้ iron อ๋อ redstone อีกแล้วนะจ๊ะไม่อยากเจอเลย redstone ไม่ได้อยากเจอเลยครับ โอเคโอเคโอเค
เอา redstone ไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เอาเก็บไว้ในตัวนั่นแหละ
เอาเหล็กเยอะว่า
ไม่ต้องโยนมา ชึบชับ โอเค
ขุด redstone อีกแม่ง
ผ่าน เดี๋ยวที่กดหินก็จะได้ประหยัดเอ้าหนีหนี KG หนี
<laughs>
KG ไปคนละช่อง KG ไปคนละช่อง เดี๋ยวไปช่อง7เอง KG ไปช่อง3แล้วกัน โอเคนะ
เดี๋ยวเอ้ยเจอทอง
เจอทองก็ขุดมาสิที่บ้านก็มีทอง มันไม่ได้สำคัญอะไรเลยทองเนี่ย
เจอทองกี่ก้อนวะเดี๋ยวดู
Redstone redstone redstone
เฮ้ยเจอทองหลายก้อนอยู่ มันอาจจะนำไปหาเพชรก็ได้นะฮะ
เอางั้นก็ขุดไป เคยเจอฐานนำไปหาเพชรไหมโอ้โหแบบ สุดยอด
อุ้ยทองเยอะอยู่
นะครับ โอ้ยมัน สเต็ปการ cast ของเรานะต้อง
หมดแล้ว
ไปใส่เอฟเฟกต์กันหน่อยนะจ๊ะ พอดีว่าได้เอฟเฟกต์มาใหม่นะครับ
<laughs>
มันกันเลยทีเดียว
ทองมีอยู่8
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ โอเค วันอาทิตย์ KG ก็จะว่างนะจ๊ะ จันทร์ถึงศุกร์นี่ขอผ่านเลยทีเดียว
จันทร์ถึงศุกร์นี่เรียนฮะ
ไป แต่เราก็จะพยายามตามคลิปให้ดูกันนะเนาะ
ตอนนี้ประหยัดไฟมาก
ทำไม
ทอดมีอยู่น้อย
แปะโอ้ redstone อีกแล้ว
อ้าวเจอทองอีกแล้วฮะ
เอ้าเจอจะทอง บอกทองนี่อยากเจอแร่ที่มันเป็นสีฟ้าฟ้า
<laughs>
น้ำเงินนี่มันคือ lapis ต้องอยากเจอแร่ที่มันเป็นสีฟ้าฟ้า
อุ้ยทองเยอะอยู่นะเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่
เพชรอีกแล้ว
แมนแร้ว ขุดไปเจอเพชรนี่เฮเลยไหม
เจอเพชรนี่ก็เฮสิครับ โอ้โห มันไม่ใช่เรื่องเลยนะ เดี๋ยวเราต้องขุดหาเพชรกันก่อนนะครับผม ที่ขุดก็พังไป2อันแล้ว เหลือ3อันแล้ว
เพิ่งพังไปอันเดียวเองค่ะ
จ้าเดี๋ยวเราจะขุดไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะเจอเพชรตอนไหนเนี่ย เพชรไอ้บ้าเอ้ย เพชรครับ อยู่ตรงไหนครับ
โยโย่วุ้ซึมเฮฮิฮิ
เอ้า redstone นี่เยอะจังเลยเนาะ เยอะก็ขุดครับ
เก็บไป
เยอะก็ขุด เยอะก็ขุด จะได้ไปไว้ทำวงจร เผื่อเราทำฟาร์มข้าวอัตโนมัตินะครับ โอ้โห ฟาร์มข้าวเก่าก็โอเคอยู่
ไปขุดเองไม่ต้องใช้แรงงานใช่ไหม
ใช้แรงงานมือเรานี่แหละ
<laughs>
ชึบชึบชึบ
ใกล้จะพังแล้วทีกู
แปะอ้าว แปะโอเค เอาที่ขุดหิน ผู้ติดตามนะครับแหมจะ600เอ้ยจะ600อยู่ละ คนดูไม่ถึง100ต่อคลิปสักที
<laughs>
แหม คนดูนี่แบบ
น้อยมากแต่คนติดตามนี่เยอะไหม
เนาะ คนติดตามนี่เยอะอยู่ คนดูนี่แบบ นิดเดียว ขุดมาขุดมา เอ้ยเพชรจ๋าเจอหน่อยเธอสัก3ก้อนก็จะดี
เฮ้ย
อะไร เฮ้ยเจอแล้วโอ้โหจังหวะนี้ แร่แบบนี้ครับ
เอ้ยเจอแล้ว
แร่แบบนี้มันคืออะไรเอ่ย
อ้าวเราก็เจอฮะ
เจออะไร
เพชรฮะ
ไหนวิ่งไปดูหน่อยดิ
นี่ฮะนี่ฮะไม่ต้องวิ่งไปดูฮะ
เดี๋ยววิ่งไปดูครับเดี๋ยววิ่งไปดูหน่อย
อันนี้ของจริงฮะของจริงฮะ
เฮ้ย KG Channel ก็เจอเหมือนกันครับโอ้โหเจอแบบพร้อมๆกันเลยครับสุดยอดเดี๋ยว KG Channel ไปทางไหนวะ
นี่นี่นี่ นี่นี่ห้
เดี๋ยวเราต้องไปขุดของเรา
องเฮียนี่
ไหนไอ้ยะกี่ก้อนวะขุดอ้อมดูก่อนนะแล้วก็ขุดมาบอกด้วยเดี๋ยวไปขุดของเราก่อนนะจ๊ะ
อุ้ยหลายก้อนอยู่อุ้ย มันเป็นก้อนซ้อนกันขึ้นไป
เอาดีดีครับโอ้โหเจอเหมือนกันเลยครับผมโอ้โหจังหวะนี้ เพชรครับ เจอกันแบบรัวๆนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะขุดเป็นแบบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย8ก้อนเป้า8ก้อนไหมอุ้ยน่าจะเยอะกว่า8เอาละครับจังหวะนี้
<laughs>
หรือว่า8วะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้ละขุดละ
เดี๋ยวยังไม่ขุดจะขุดอ้อมก่อน
1 ก้อน 2ก้อน3ก้อน4ก้อน5ก้อน6ก้อนเลยเหรอครับ6ก้อน ไดมอนด์โอ้โหไม่กอด
มีกี่ก้อน
โอ้โห 6ก้อน
อันนี้4
อ๋อ
10พอดี
10โอ้โห10เลยเหรอ10เลยเหรออ๋อรวมกันรวมกัน
รวมกันไงรวมกัน ไปแหละกลับบ้านดีกว่า
เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็น
ไม่ได้กลับบ้าน
กดไปต่อ
ออกไปข้างนอกออกไปตรงทาง
เพราะ เพชรนะครับโอ้โหสุดยอดถ้ามี ขุดฟอร์จูนนี่แบบสุดยอดเลยนะ
เดี๋ยวลองมาขุดอีกทางดีกว่าเผื่อจะเจอเนาะ
ขอให้เจออีกนะครับเพชรเมื่อกี้แบบกำลังคุยเรื่องเพชรกันอยู่พอดีเลยพอขุดไปขุดมาเอ้าเจอเพชรเฉย
แล้วก็เจอจริงๆ เจอพร้อมกันด้วยนะ
เจอพร้อมกันด้วยครับผมจังหวะนี้ แต่เราจะมาทำ pickaxe เพชรนะครับคนละอันไปเลยนะจ๊ะ pickaxe กับดาบครับเพชรนี่ไม่ต้องเหลือแล้วครับ
<laughs>
ไม่ต้องเหลือฮะหามาถ้าเก็บไว้มันก็ไม่ คุ้มใช่ปะล่ะเราก็เอามาทำของที่เราอยากได้เลยดีกว่า
ชึบชึบชึบ
redstone อีกแล้วเจอแต่ redstone เจอเพชรหน่อยดี
ตอนนี้หินกี่ชุดแล้ว2ชุด3ชุด
ดู
เยอะอยู่
เดี๋ยวเราทำฟาร์มเหล็กกันก่อนเราจะเอาที่ขุดเหล็กมาแบบขุดเป็นแบบรัวๆนะจ๊ะอยู่เนอะ ถ้าเจอเพชรสัก64เม็ดนี่จะ GG มากครับ
โอ้โห สุด พระเจ้าเลยแหละ
จะกลับบ้านเลยครับถ้าเจออย่างนั้นนะโอ้โหแบบไม่อยู่เลย นะจ๊ะ pickaxe เอ้ยถ้า pickaxe เราหมด5อันครับเราก็จะทำการกลับบ้านไปครับ pickaxe เพชรกันดีกว่านะจ๊ะ
ไม่งั้นไม่ต้องกลับบ้านก็ได้
นะ
มี crafting table อยู่
โอ้ยใจเย็นกลับไปก่อนก็ได้เผื่อเดินไปตกลาวานี่เสียดายเลยนะโอ้โหตั้ง6ก้อน
4ก้อน10ก้อน แมนบอ เฮ้ยใกล้จะหมดละเหลืออีก 24 วิ
เดี๋ยวกดไปก่อน โอเค อะไร คลิป
แมนเร็ว
อะไรวะ15 นาที
20
โอ้โห20เดี๋ยว โอ้19ละ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเอา20เหมือนกันเลยครับ เพราะว่าเราไม่อยากจะ ตัดต่อนานสักเท่าไหร่นะเนาะเพราะมัน render คลิปนานนะครับ นะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มีสวัสดีครับด้วย อ้าวแล้วนี่มัน
เสร็จละเดี๋ยวขอเก็บหินเนี่ย แป๊บนึง
โอเคครับเดี๋ยว สำหรับ part นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวเราไปเดิน ไปหาเคจีถือเคสถือเพชรถือเพชร
อยู่ เฮ้ยเดี๋ยว ชึบ
โอเคเราจะทำการแคปรูปเพื่อไปทำปกคลิปกันนะครับ เฮ้ยใจเย็น
กระโดดรัวๆ
โอเคครับแชร์โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ยาของเยอะอยู่อาหารไม่ได้กินเลย
กินซะสิเอ้าไม่ได้กิน